สวัสดีครับ อ่า Warit คนหลายเหรียญ Channel นะครับ ห่างหายจากการ อ่า ทำคลิปพอสมควรนะครับ ก็วันนี้เริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเหรียญนะครับ เป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึกนะครับ เหรียญสิบบาทที่ระลึกนะครับ ผมขอย้ำเหมือนเดิมบอกว่า อ่า ช่องเรา ช่อง Warit คนหลายเหรียญ Channel นะครับ จะเป็นเพียงช่องที่ อ่า ให้ความรู้สำหรับนักสะสมมือใหม่ทุกๆท่าน หรือว่าให้ข้อมูลเหรียญนะครับ ตามความเป็นจริงแล้วก็ที่ทาง Warit คนหลายเหรียญ สะสมไว้นะครับ นะครับ เหรียญเนี่ยครับ เหรียญในมือผมนี่นะครับ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกครบรอบวาระสิบปีนะครับ ครบรอบวาระที่สิบนะครับ ขออภัยนะครับ ครบรอบวาระที่สิบ แล้วก็เป็นเหรียญที่ระลึกหนึ่งร้อยปี กรมแพทย์ทหาร ทหารบกนะครับ นะครับ ซึ่ง เป็นเหรียญสองสีในราคาสิบบาทนะครับ สิบบาท เดี๋ยวผมก่อน เดี๋ยวก่อนที่ผมจะตัดให้มาดูเหรียญบนโต๊ะ เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนนะครับ ว่าเหรียญนี้นะครับ มีจำนวนการผลิตที่เยอะพอสมควรคือ สามล้าน สามล้านสิบเจ็ดเหรียญนะครับ นะครับ ขนาดของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตรครับ น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะครับ นะครับ ประกาศใช้จริงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าสี่สอง นะครับ นะครับ อ่า ด้านหน้าเหรียญก็จะมีสองพระองค์นะครับ ก็คือ อ่า พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์นะครับ อ่า จอมพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่ห้านะครับ ทรงฉลองพระองค์ อ่า เต็มแบบยศทหารมหาดเล็กนะครับ สายสะพายจักรีนะครับ แล้วก็และ อ่า มีอีกพระองค์ท่านหนึ่งก็คือ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา อ่า มหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศมหาดไทยเล็ก อ่า ราชวัลลภหลักนะครับ พระองค์ทรงสายสร้อยจักรีนะครับ ประดับตราราชวัลลภนะครับ และเครื่องหมาย พระประมาภิไธยนะครับ จปรนะครับนะครับ เหรียญนี้สวยงามมากนะ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดมาให้ดูบนโต๊ะเลยนะครับ ว่าเหรียญนี้มีลักษณะแบบไหนนะครับ นะมาดูกันครับ
นี่นะครับเหรียญที่ระลึกนะครับ เหรียญที่ระลึกร้อยปี กรมแพทย์ทหารบกนะครับ นะครับ นี่ครับด้านหน้าเหรียญก็จะเป็น สองพระองค์ท่านครับ สองพระองค์ท่านก็คือรัชกาลที่ห้าและก็รัชกาลที่เก้านะครับ ด้านลักษณะของ ใต้ใต้ พระหัตถ์ของพระองค์ท่านก็จะมีลวดลายของดอกไม้นะครับแล้วก็มีบอกบอก รัชกาลที่ห้าและก็รัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็เป็น ด้านบนสุดนะครับตรงกลางนะครับก็จะเป็นเครื่องหมาย พระประมาภิไธยย่อจปรนะครับนะครับ เป็นขอบเฟืองสลับเรียบนะครับ เหมือนเหมือนเหรียญสิบบาททั่วไป นี่ครับส่วนด้านหลังเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญก็จะ เป็นเหรียญสองสีนะครับตรงกลางก็เป็น อ่าเป็น สัญลักษณ์ย่อจปรนะครับแล้วก็ระบุว่ากรมแพทย์มหา ทหารบกนะขออภัยนะครับ แล้วก็ ตรงขอบ นอกระบุหนึ่งร้อยปีกรมแพทย์ทหารบกนะครับเก้ามกราคม สองสี่สี่สามถึงสองห้าสี่สามนะครับนะครับด้านล่างจะบอกประเทศไทยแล้วก็ ชนิดราคาสิบบาทนะครับเหรียญนี้มีความสวยงามมากครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ลักษณะของเหรียญ นี่ครับ ใครมีเหรียญแบบนี้สะสมไว้เลยนะครับเพราะว่าอนาคตมี ราคาแน่นอนนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับเป็นเหรียญปกติทั่วไปนะครับ ปัจจัยเหรียญอ่า error coin ใดๆนะครับหรือว่าปั๊มผิดปกติใดๆนะครับราคาเล่นหาก็อยู่ที่ หลักสิบหลักร้อยนะครับยังบ่แพงครับเหรียญนี้แต่อนาคตแพงแน่นอนครับ
นะครับ เพื่อนๆคนไหนมีเหรียญที่ระลึกนะครับร้อยปีกรมการแพทย์ทหารบกก็เก็บไว้ดีๆนะครับยิ่งเป็นเหรียญที่มีสภาพความสวยงามอนาคตมีราคาแน่นอนครับนะครับแล้วก็ จะบอกว่าเดี๋ยวผมหาเหรียญมาทำ ทุกๆคนดูเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเหรียญเหล่านี้เป็นเหรียญที่ Warit สะสมเองนะครับ ไม่ได้มีการซื้อขายผ่านทางช่องแต่อย่างใดนะครับก็เอาเป็นว่า ยังไงผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่องคนรักเหรียญนะครับก็คือ Warit คนหลายเหรียญ Channel นะครับไว้ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับทั้งนักสะสมใหม่และสะสมเก่านะครับได้ ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าเหรียญไหนมีราคาหรือเหรียญไหนที่น่าสะสมนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับมาดูกันว่าผมจะ ให้เพื่อนๆดูเหรียญแบบไหนยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ